ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กำลังดูข่าวกกอกช่องอมรินทร์สะดุดใจคำให้สัมภาษณ์ของพ่อแบมเรื่องป้าแตน ของพ่อแบมที่บอกว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่น้องหายเวลาประมาณ 10 โมง ป้าแตน ตอนนั้นน่ะคุยอยู่กับญาติๆใกล้ๆบ้านพ่อแบมนั่นแหละ เรื่องน้องหาย แต่ตอนนั้นพ่อแบมไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าน้องคงไปเล่นอยู่แถวนั้นเดี๋ยวก็เจอ เอ้า และที่ให้การไว้ทีแรก หนักแน่นว่าวันที่ 11 เวลา 9:40 น.ได้เจอกับลุงพลในสวนยาง และยังได้คุยกับลุงพลเกี่ยวกับเรื่องข่าวใหญ่กรณีน้องหายล่ะ 10 โมงยังไม่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวก็เจอแต่ 9:40 น.บอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่คุยกับลุงพล อย่างนี้ก็ได้เหรอคะพ่อแบม ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ให้ไปบอกในศาลครับเจอทนายเข้าไปน่ะ จะหนาวครับกึกกึกกักกักถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวก็รู้ใกล้วันขึ้นศาลแล้วค่ะ แค่กินน้ำสาบานในศาลก็ขนลุกซู่แล้วล่ะ พวกที่เก่งๆน่ะ แค่ทนายถามว่าใช่หรือไม่ก็คงตอบไม่ถูกแล้วล่ะค่ะถัดมานะครับบอกว่า เท็จเห็นเห็นถัดมานะครับบอกว่า ปาหมอ อาจตายเพราะปากรายต่อไปฮ่าฮ่า อยากเข้าไปร่วมฟังการไต่สวนในศาลคดีนี้จังน่าสนใจแต่คงยาก ถัดมานะครับบอกว่าพ่อแบมต้องใส่แพมเพิร์สหลายๆชั้นก่อน ขึ้นศาลไปเจอทนายตั้ม ถัดมานะครับบอกว่า ปล่อยให้พ่อแบมสัมภาษณ์ออกสื่อบ่อยๆเห็นหลายทีหลายทางเอาให้เต็มที่แล้วปล่อยให้ไปหยุดชะงักที่ทนายตั้ม ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ฟ้าผ่ากลางใจช้ำลูกตายป้าแตนโดนคดีลุงพลยิ้มถอยรถใหม่ FC ลุ้นโชค กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมได้เชิญตัว นางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตนภรรยาของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหา หลังจากอัยการพิจารณาคดีแล้วเห็นว่าพยานหลักฐาน และพฤติการทั้งหลาย ในสำนวนการสอบสวนมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า นางสาวสมพรได้ร่วมกระทำผิด โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตรา 150 ตามที่ นำเสนอข่าวแล้วนั้น ทีมข่าวได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนางสาวสมพรหลาโพ ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารเป็นผู้ดำเนินการจัดการเพียงแต่ยืมใช้สถานที่สภ.กกตูมเท่านั้นโดยจะนัดหมายให้ นางสาวสมพรมารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.กกตูมในเวลา 10 นาฬิกาในวันนี้เวลาประมาณ 7:30 น.นางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตน และนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมกลุ่มยูทูบเบอร์ได้เดินทางไปที่วัดด่านพระอินทร์คาดว่าอาจจะเข้าไป ให้พระเจิมรถตู้ใหม่ป้ายแดง และทำพิธีเสริมดวงชะตาให้กับนางสาวสมพรหรือไม่ ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่เปิดเผยว่าเรื่องที่ป้าแตนซึ่งเป็นพี่สาวคนโตถูกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ตนยอมรับว่า ตอบคำถามหรืออธิบายความรู้สึกได้ยากมาก แต่หากมองในมุมของตนพี่สาวถูกแจ้งข้อหาก็เสียใจซึ่งหากจะเปรียบกับการสูญเสียลูกสาวไปตนก็รู้สึกเสียใจเช่นกันทั้งนี้ป้าแตนก็ยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวในชั้นศาล ส่วนความห่างเหินและความสัมพันธ์ในครอบครัวตนไม่ได้คุยกันมาเป็นปีแล้ว แล้วนับวัน ก็หลังจากพิธีฌาปนกิจศพน้องชมพู่ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเพราะรู้สึกว่า ไม่มีความใกล้ชิดกันแล้วความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางพูดคุยกับพ่อแบมหรือนายวัชรินทร์โกงแก่เท้า ชาวบ้านกกอก เกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตนเพราะนายวัชรินทร์เป็นหนึ่งในพยานคนสำคัญของคดีน้องชมพู่ โดยเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าว AMARIN TV และเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบเจอกับลุงพลอยู่ที่สวนยางใกล้บ้านตัวเองในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ซึ่ง ในวันนี้นายวัชรินทร์ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม นายวัชรินทร์กล่าวด้วยว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลาก่อนเที่ยงประมาณ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ตนพบเห็นป้าแตนกับครอบครัวบริเวณหน้าบ้านของตนซึ่งตนได้ยินอีกฝ่ายพูดคุยกันว่าน้องชมพู่หายตัวไปแต่ขณะนั้นตนคิดว่าน้องชมพู่ แค่หนีออกไปเล่นนอกบ้าน ในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตนได้พูดคุยกับป้าแตนบริเวณใกล้ๆกับหน้าบ้านของเขา โดย พูดคุยกันว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลาประมาณ 22 นาฬิกา ตนและป้าแตนได้ยินเสียงดังคล้าย คนคุ้ยของเก่า ขยะริมถนน ซึ่งป้าแตน บอกกับตนว่า ค่อยนึกว่ามีคนเอาชมพู่มาส่ง ส่วนในวันที่ 13-14 พฤษภาคม 63 ตนไม่พบเห็น และไม่ได้พูดคุยกับป้าแตน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตน ว่ายุ่งเกี่ยวกับศพของน้องชมพู่ ตนคาดว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจคงมีเหตุผล และหลักฐาน รวมถึงแนวทางในการทำงานอยู่แล้ว ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาป้าแตนก็เอ็นดูและรักน้องชมพู่ โดยตนไม่อยากพูดอะไรมาก และไม่อยากคาดเดาอะไร ตนขอพูดความจริง เท่าที่ตนทราบเพียงเท่านี้ ความคืบหน้าล่าสุด ของคดีน้องชมพู่จากทางช่อง YouTube น้าต่ายกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้ก็มีประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่บอกว่ามีคนบอกว่าแม่น้องผลไม้ขึ้นเขาตีหนึ่งตีสอง ทำไมนะน้าต่ายถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะเขาก็ มโนบอกว่าคุณแม่น้องผลไม้เนี่ยขึ้นเขาตีหนึ่งตีสองอันที่จริงแล้วแม่น้องผลไม้เขาไม่ได้ขึ้นเขาตีหนึ่งตีสองเขาขึ้นตีห้า เขาขึ้นจริงตีห้า แล้วไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองนะคะ ที่พูดออกไปนี่คือทำไมคุณไม่โกรธเขา เขาใส่ร้ายคุณนะคะ เขาใส่ร้ายคุณแล้วก็ ทำไมคุณไม่ฟ้องเขาก็งงใจอยู่นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะอีกคนหนึ่งอยากให้พี่ชายคุณฟ้องเขามากเลยค่ะ มือปราบก้านมะยมน่ะอยากให้พี่ชายแม่น้องผลไม้เขาฟ้องนะคะ ต้องเอาให้หนักๆเลยเขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรนะคะ เขาหาว่าคุณเอาก้านมะยมตีลูกคุณจนตายทั้งผัวทั้งเมียเลยอันนี้ก็อยากให้แม่น้องผลไม้ฟ้องเขาด้วยนะคะข้อหาหนักเลยนะ เขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรเลยนะ หรือว่าคุณไม่โกรธหรือว่าคุณไม่โกรธเขา ถ้าคุณไม่โกรธไม่แปลกนะคะ แปลกนะ แล้วก็ที่คนอื่นคุณ ยกฟ้องได้อะไรนะที่คนอื่นคุณถอนลงบันทึกประจำวัน ถอนแจ้งก็งงใจกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ที่ออกมาพูดนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่อยากให้แม่น้องผลไม้ ให้พี่ชายเขาฟ้องเอาเลยอย่างหนักเลยนะคะ เอาอย่างหนักเลยเขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรนะคะ ถ้าลูกคุณเลยนะคะ เขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรฆ่าลูกตัวเองเลยหรือว่าคุณเห็นดีเห็นงามไปกับเขาแต่ว่าทีนับต่ายพูดคุณโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมันหมายความว่ายังไง ช่วยตอบให้หน่อยนะคะคุณไม่โกรธเขาเหรอ